ผมก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีทางหน้ากล้องด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาเข้ากันสู่กับรายการ Chamoy Trick นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็เข้า อี พี ที่ สามสิบเก้า แล้วนะครับอ๋อ ก็ถือว่าต้อง เกือบจะ สี่สิบ แล้วนะฮะ ถ้าครบร้อยเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเลี้ยงหูฉลามเลยนะครับ ทุยทุยทุยนะฮะ โอเค วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวปืนโปรโมชั่นกันเลยดีกว่านะครับสำหรับวันที่ สาม มิถุนายนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเป็นปืนอะไรกันนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเค ก็ต่อยตอนนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ปืนที่ผมถืออยู่นี้นะครับ เป็นปืนตระกูล Love Dream นั่นเองนะครับ จะมีปืนกับระเบิดนะครับ รู้สึกว่ามันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่มีนะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูทั้งสองอย่างนี้เลยว่านะครับ มันจะมี Love Dream อาร์ เอฟ บี นะครับ กับ Love Dream Grenade นั่นเองนะครับ โอเค Love Dream อาร์ เอฟ บี นะครับ คุณ คุณสมบัติของมันนะฮะ มันก็จะมีทำลาย หกสิบแปด นะครับ ยิงเร็ว แปดสิบเอ็ด เสถียร แปดสิบห้า เคลื่อนที่ เจ็ดสิบห้า เปลี่ยนกระสุนไว เจ็ดสิบสอง ระดับหายาก หกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ส่วนคุณสมบัติพิเศษนะครับ มันก็ อนุภาพแรงขึ้นนะครับ แล้วก็เจาะเกราะเพิ่มนะครับ แล้วก็ปืนมันจะเสถียรเพิ่มด้วยนะครับ ว้าว ไม่ธรรมดานะฮะ อย่างนี้เดี๋ยวเราต้องไปลองกันแล้วนะครับ ส่วนระเบิด Grenade นั่นเองนะครับ Love Dream Grenade ก็จะทำลาย แปดสิบ ด้วยกันนะครับ รัศมีโจมตี เจ็ดสิบหก ระดับหายาก หกสิบหก นะครับ สิทธิประโยชน์ของมันก็จะมีทำลายสูงแล้วก็แรงอัดสูงนั่นเองว้าโอเค อย่างนี้เราต้องลองไม่ได้ละ เดี๋ยวเราต้องไปลองดูกันเลยดีกว่านะครับ นี่ก็จะเป็นรูปร่างปืนของ Love Dream อาร์ เอฟ บี นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูยิงกันเลยดีกว่า ผมอยากจะบอกว่าปืนนี้นะครับ มันจะไม่เหมือน ผมอยากจะบอกว่าปืนนี้มันจะไม่เหมือน อาร์ เอฟ บี ที่แล้วๆมานะครับ มันจะยิงช้ากว่านะครับ แต่ว่ามันจะแม่นขึ้นนะครับ ก็ไม่ธรรมดาจริงๆ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูประสิทธิภาพของระเบิด Love Dream Grenade นั่นเองนะครับ ว่าจะแรงแค่ไหนครับ ไปดูกันเลย นี่นะครับ ก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Love Dream Grenade นั่นเองนะครับ Lover Lover Dream นะฮะ ดูครับ มอส มานะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิว หอมคอพอนะครับสำหรับปืนตระกูล Lover D นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นปืน ไอ เอฟ บี ระเบิดนะครับ แล้วก็จะมีพกอันหนึ่งด้วยเป็นพกคู่นะครับอ่ายังไงก็ต้องติดยังไงก็ต้องรอติดตามรับชมกันให้ดีนะครับสำหรับ อี พี หน้านะครับ ผมจะมารีวิวอะไรอีกผมจะมารีวิวอะไรท่านดูอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมกันให้ดีนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ